ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ ปล่อยน้องร่วง ปล่อยน้องร่วงไปเลย เดี๋ยวให้ดูดอกไม้กันนะคะ ขอยกขา ขึ้นนิดนึง เพราะว่า อ๊อบ อ๊อบ เดี๋ยวก่อน โอ๊ยเจ็บ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้กันนะคะ จะมี เป็นตัวแคสเปีย อันนี้คือแคสเปียนะคะ อันนี้คือแคสเปียนะคะ แคสเปียก็คือไว้ทำ ช่อดอกไม้นะคะ แล้วก็ ตกแต่งบ้านได้ คือทำได้ทุกอย่าง อันนี้ ที่ร้านขายดอกไม้แห้งนะคะ แต่นี่ยังสดอยู่ จะอยู่แบบประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยมานั่งถ่ายรูปกันนะคะ ตอนนี้คือเดี๋ยวดูของก่อน ความหมายของแคสเปียนะคะ ก็จะเป็นความรักที่ไม่เคยลืมเลือนอะไรประมาณอย่างนั้น ความทรงจำที่งดงาม ความทรงจำที่ดีๆ ประมาณนั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากหาความหมายของดอกไม้แห้งแต่ละอย่างก็เข้าไปหาได้ใน Google ค่ะ อันนี้นะคะ สำหรับของที่ร้านก็ส่วนมาก จะมีขายอะไรบ้างนะคะ ส่วนมากทำเป็นงาน จะมีทั้งงานออกแบบ prop แต่งงาน prop ร้าน ของชำร่วย ของรับไหว้ Everything Jingle Bell รับทำหมดนะคะ อันนี้คือแคสเปีย แป๊บนึง อันนี้ของเพิ่งมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูอันนี้ อันนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ชุบ สีเขาจะออกแบบม่วงๆหน่อย อันนี้เป็นสุย บางคนเรียกสีแดง บางคนเรียกสีม่วง บางคนเรียกสีชมพู หนูเรียกได้หมดค่ะ แล้วแต่เลย อันนี้สุยนะคะ ความหมายของสุยก็ เดี๋ยวไปหาให้ลืม ตัวนี้เป็นสุยสีเหลืองนะคะ อันนี้คือสุยสีเหลือง แล้วก็เราจะมีสุยสีขาว อันนี้คือสุยสีขาวนะคะ ขาวเหมือนหนูเลย ดำปิ๊ดๆเลย แล้วก็อันนี้คือสเตติสนะคะ ตัวนี้สเตติสสีม่วง นี่คือสเตติสเหมือนกัน แต่เป็นสเตติสสีม่วงอ่อน ม่วงแบบออกชมพู จริงๆแล้วอ่ะก่อนที่จะเขาจะแห้งก็จะเป็นสีชมพูมาก่อน แต่พอแห้งก็ออกแนวม่วงๆชมพูม่วงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสุยเหมือนกัน เป็นสุยสีเหลือง ความหมายก็ เดี๋ยวเขียนความหมาย เอ้ย เดี๋ยวเขียนความหมายไว้ให้ใน ใต้โพสต์ดีไหม เขียนความหมายไว้ให้ใต้โพสต์ดีไหมคะ วันนี้ดูเท่านี้ไปก่อน จริงๆก็มีเยอะ มียิปโซ ยิปโซให้ดูแล้ว ยิปโซให้ดูบ่อย ความหมายไป search หาได้จากใน Google นะคะ จริงๆ เพราะว่า ต้องทำงานนะเห็นงานกองเท่านี้คืองานกองเท่าภูเขา ตอนแรกว่าจะอัด ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดไม่ใช่สิ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดแต่ว่า มิสามารถแล้ว ก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ ฝากร้านด้วยนะคะ ที่ร้านก็จะมีรับทำเกี่ยวกับดอกไม้แห้งนะคะ ต่างๆ ดอกไม้ผ้าก็ได้อะค่ะ อย่างเช่นอันนี้ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือใกล้เสร็จแล้ว ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว จริงๆต้องเสร็จนานแล้ว แต่ว่ามาทำ แต่ว่าคำว่าแต่ว่าเยอะมากเลยขอซื้อได้ไหม มาทำ มาจากร้านนะคะ อันนี้เดี๋ยวผูกโบ แล้วก็พันก้านนะคะ พันก้านผูกโบนะคะ ติดข้างหลังเข็มกลัดนะคะ ประมาณนี้ วันนี้ก็แนะนำตัวแค่นี้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาสวนจตุจักรแวะได้นะคะ ชื่อร้านดอกไม้แห้งขวัญรินนะคะ KWANRINS บ๊ายบาย